ไม่ได้เข้าเว้ย
มา
ที่อะไรฆ่าได้
สวัสดีครับ
แม่งหลังจากเราตัดไปแม่งออกจากเหี้ย
เอ้าจะกดอีกทำไม โอ้โห
สวัสดีครับไม่ได้จะ ครับ
ไม่ดีเนี่ย
นะครับ เค
แคบครับ
เคทีมเรา
แคบทุกคนทุกคน
ส่วนคุณไฟกับขอยิงไอ้แบนเอ็ตายก่อน
ทุกคนทุกคน
ตอนตบปากด้วย
เราจะไม่พูดคำหยาบทุกคน
เขาขับมันขึ้นมาบน
ถ่ายคลิปเหรอคุณเล
ถ่ายแล้วทุกคน ทุกคนทุกคน
มันทานอยู่ใช่ไหม
โอ้ย
เพิ่งไปร้านสวัสดิการมาคุณพ่อเลย
โอ้โห
เขาเจอไอ้นิบแล้ว
อยู่ไหนวะ
เรียกมาเลย
เรียกใครวะใครวะยูนิฟเหรอ
อืมใคร
น้ำยูนิฟเหรอ
เอออร่อยดีเนาะอร่อยว่ะ
ใครวะ
แดกแล้วเหรอ ไม่กูแดกแล้วไม่ขอบคุณมากครับ
อืม
คนทุกคน
โดนเหรอ
เขาเห็นแล้วว่าเขาเห็น
ใครจะไปกินน้ำ
มันแล้วทุกคนทุกคน เห็นมันแล้วเห็นมันแล้วทุกคน
ไม่ได้ชื่อ เอาทิ้ง
แต่จริงกระโดดมันเดินลงมามันโดดโอ้โหอยู่มาได้ยิ้มได้ไหม
ไอ้ดีเข้าไป
ทุกคนทุกคนสวัสดีนะครับทุกคน ไอ้เทคสองเทคเด็กมะนาวเทคสองเทคมะนาว
อันนี้โทรศัพท์ใครเนี่ย
เออไอ้สี
ก็พวกมึงลุมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ปุ้ยก็อยู่นี่
มันอยู่ที่ไหนเรามันเข้าเซิร์ฟเนี่ย
แล้วนี่โทรศัพท์วะ
มันเข้าอยู่
โทรศัพท์เขา
ไอ้ปุ้ยมึงมาช่วยไอ้นิม
ทุกคนทุกคน
แล้วเนี้ย
ผ่านไปหนึ่งเองทุกคน
ตอนนี้โทรศัพท์ใคร
แล้วไงเจอมันแล้ว
มันมาแล้วมัน
โทรศัพท์
แพ้
มาแล้ว
ไอ้ก้อน
แล้ว
มาเร็ว
ไอ้นี่แม่งโกหวานชุดกอดเต็มชุด
ฮะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยชนกับ
ชุดของเขาจะพังอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ปุ้ยอยู่ในเครื่องบินไอ้ปุ้ยอยู่ในเครื่องบิน
ทุกคนทุกคน
ค่ะเป็นคนเดียว
ไอยูนิฟแกอย่าตีนะทุกคน
เขาไม่ยิงแก
ก็อย่ายิงเขานั่นไง
เอาแกมาตีเขาก่อนอ่ะ แกมาตีเขาก่อนนะแบบ
ก็แมปสู้กันเดียว
มาคุณเข้าใจ
ลงทำไมเด็ก
ไอ้ซีอันนี้มันฆ่าเขา
ทุกคน ทุกคนทุกคนโอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บทุกคนทุกคนเขาเจ็บแล้วทุกคน ทุกคนทุกคนเขาใช้
เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานอก
ไม่ต้อง
ขวานนะทุกคน
ไอ้ปุ้ย
ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน
ใครยิงใครวะ
เขาจะฆ่าไอ้ปุ้ยมันแกฆ่าไอ้ดิฟเว้ย
ไม่กูฆ่า
เอาไอ้ดิฟมันเขากาก
ออกคุณ
ทุกคนเขากำลังฆ่าสองตัวนี้ทุกคนกูไปแล้ว
โอ้ยอยากเล่นด้วยจังเลยอ่ะ
กดอ้โหทุกคนทุกคนทุกคน
ไอ้ตังแกจะอยู่ทีมใครถ้าแกจะเล่น
แพ้ก็อยู่ที่นี่ไอ้นี่เก่งกันตาย
โอ้โห
ไว้เก่งกันตายแล้วอยู่ทีมไฟ
โอ้อะไรวะ ไม่ต้องเล่นหรอก
ไอ้ซี ดีเขาอยู่ ตีเขาดักหลังอยู่
อยู่เหรอไอตอนเก่งๆไม่ใช่หาตบหัวเพื่อน ตบหัวเพื่อนจะมาหวนเพื่ออะไร
ตบหัวเพื่อน
กูจะไม่อ่อน
ไม่อ่อนไม่อ่อน ไม่อ่อนเขาอ่อนเองเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ยของกูแหลกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวค้างแล้ว
อุ้ย ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ย
ลบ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 
โอ้ย
เริ่มเลย
อยู่ใครบางคนที่ไทย
ออกจากเสื้อพวกแกก็หลุดดิทุกคน
เฮ้ย
แกเฮ้ยอย่าไปร่วงของมันเด้อ
เอาเขาไป
ไอ้จีทุกคนทุกคนไปก่อน
ไอ้ปุ้ย
ตอนนี้ผมจะเอาจริง
เอาจริงที่อะไรตาย
เออโดนแน่ไอ้เหี้ย
กูโดนไปแล้วแหละรอบหนึ่ง
คนทุกคนอาจจะตัดต่อทุกคน
ทุกคนอะไร
โอเคเป็นสติ
ถ้าเขากดไอ้นี่ปุ๊บ ก็เลยเลิกสร้างก็เลย
อุ้ย
มาที่เกียจมาที่เกียจ
เอาดิ ทุกคนทุกคนถึงอยู่นี่ทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขยอม
มาช่วยกูบ้าง
ใคร
ไอ้เหี้ยปุ้ยอ่ะ
กูอยู่
ไอ้ซีแม่งเล่นขวานอ่ะแม่งชิบหายชุดเต็มชุดอ่ะ
ทุกคนทุกคน
เพชรแหม
เออชุดก่อนโหดกว่าเหล็กไม่ใช่เหรอ
อ้าวของมึงเต็มชุดเลยอ่ะ
เอาของคนนั้นน่ะ แกก็เก่งนี่ แล้วแกจะรับเป็นไรล่ะเนี่ย
เขารู้สึกเหมือนข้างนี้มัน
เออเอา
อ้าวไอ้ตอนแม่งออกขี้โกงว่ะ
คน
ไม่เล่น
แต่มันก็เป็นแบบนี้อ่ะ เรื่องนี้ไม่น่าเล่น
น่ะ